สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ ตามมาดูค่ะเขามุงดูอะไรกัน เขามุงดูอะไรกัน อะไรสาวปาน
นี่
อ๋อ
นี่มูนักข่าวกลับมาหมดยังทำมานี่มา
เข้าไม่ได้เลย หาที่เข้าไม่ได้เลย
ข่าวด้วยนะ
ลองบังลองจับดู
มานี่มานี่มา
ต้นไม้น่ะคือบังหน้าเจ้า
มาเร็วมา
เขารู้เฟรมตัวเองนะ
อย่านะนิกกี้หนึ่งบ้า
ขอเข้าด้วยได้ไหม นิดนึง
อะไร ไม่บังนี่
ไม่ไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์สดครับถ่ายคลิปครับ
อ๋อ
เอา
ถ่ายคลิปครับ
ฮะ
ถ่ายคลิป
ดีอาอยู่กับ
ไม่รู้ไลฟ์ไปแล้วใช่ไหม
โอ้ฝ่ามาฝ่ามาครับ
จะไลฟ์เหรอ
มาไลฟ์เลย มาแล้วเนาะใกล้แล้ว ระหว่างรอรีอาเอางี้ ต้องเรียนทุกท่านเมื่อวานนี้ผมก็บังเอิญไปให้ข่าวเขา พอเห็นว่าเขาบอกว่า เขาก็คือช่องข่าวสามช่องนะ นี่กล้องใครโดนหางบังแล้ว ใครช่องหางไอ้นิกมึงลงไปก่อน
นิกกี้
ขึ้นมา
ขโมยซีนแล้ว
นี้พอดีเห็นข่าวที่ถ่ายทอดออกมาแล้วรู้สึกไม่สบายใจ
มาลงมาเร็วลงมา
เพราะว่ารู้สึกว่าอะไร
ลงมา นิก
นะครับ
พี่นัทเอาไปเก็บหน่อย
ดูมันดิ เด็กหาย
พื้นที่กันนะครับเราต้องวนหา
ไปไหนหมด ใคร
นี่เหรอนี่ใคร ใช่บอกว่า
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ
คือรู้สึกไม่สบายใจที่มีข่าวไปว่าทนายสมเกียรติเนี่ยไปห้ามยูทูบเบอร์ไม่ให้ถ่ายลุง ไม่ใช่นะครับยืนยัน ทุกท่านหรือ FC ของทุกแต่ละคนต้องฟังนะครับ ผมแค่บอกว่า บางเวลาที่เป็นช่วงเวลาส่วนตัวเขาเนี่ย YouTube อย่าเพิ่งไปถ่าย แต่อะไรก็ตามลุงให้ถ่ายอยู่แล้ว เมื่อกี้ผมก็นั่งคุยกับลุงอยู่ว่าลุงมาเคลียร์ตรงนี้กันก่อนเพราะว่าเขาบอกเขาไม่สนใจ เขารู้ว่าทนายเป็นยังไงเขารู้ เพราะนั้นข่าวลือหรือข่าวที่พยายามยั่วยุให้ผมแตกกันหรืออะไรกันทุกท่านจะต้องปัดออกไปนะ ทุกท่านเป็นพี่น้องผมนะ คือผมไม่ได้เคยห้ามว่าไม่ให้ถ่ายนะแต่ข่าวมันออกไปทำนองว่า อะไรนะทนายสมเกียรติ อะไรนะ ซับลุงอะไรทักอย่างนี่แหละไม่ยูทูบเบอร์เข้ามาถ่ายไม่จริง ไม่จริงครับทุกคนถ่ายได้แต่ ผมเขาถามความเห็นผมส่วนตัวผมหมายความว่าอยากให้ลุงมีเวลากับครอบครัวส่วนตัวบ้างในบางช่วงขณะ ไม่จำเป็นต้องถ่ายตลอดเวลาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันมีข่าวไปผมไม่สบายใจก็เลยต้องเดินทางที่มาเคลียร์ตัวเอง ก็ถ้าพี่ๆเข้าใจอย่างนั้นก็ให้เข้าใจใหม่นะครับผมไม่เคยยืนยันว่าไม่ให้ทุกท่านถ่ายลุงนะ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็ อะไรอะสิ่งที่ผมได้พูดไปกับลุงตอนที่ผมไลฟ์สดตรงนั้นเนี่ยผมพูดด้วยความปรารถนาดีไม่มีอะไร
เป็นอะไร
เมื่อกี้นี้ก็ นั่งคุยกันครับให้ดูก็ได้ว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันหรอกครับ ก็คุยกันดีๆเนี่ยนะครับก็ลุงขอถ่ายรูปสักใบวะเดี๋ยวพี่น้องก็จะรู้ว่าเราคุยกันไม่ใช่เลยนะครับก็เนี่ยก็คุยกันดีอยู่นะครับไม่ได้มีอะไร นะครับก็มีการนัดงานกันปกติ นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาผมพูด10เขามาใส่เป็น100เวลาผมพูด100เป็นพัน ทุกคนต้องใช้สติปัญญาการแยกแยะกันเอาเองนะครับ แล้วยิ่งช่วงใช่มันเกินกว่าแน่แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ลุงพลเองจะต้องตั้งสติให้มากที่สุด ได้ยินข่าวว่า 2-3 วันก็ ขี่รถไปมายกเท้าให้ ขี่รถไปมามีชายชุดดำผู้หญิงชุดดำมาหลังบ้าน โอ้ยตายแล้วผมก็เลย นั่นคือก็ผมก็พูดไปแล้วว่ามันเป็นแผนยั่วยุอะไรบางอย่างซึ่งถ้าลุงไม่มีสติในการอดทน นะครับเขาก็จะพยายามหาเหตุอย่างนี้แหละในการมาถอนประกันนี่แหละ หาเหตุสารพัดสารเพ ได้ยินข่าวแว่วๆอีกว่าจะมีการสร้างกลุ่มอะไรมาคัดค้านอะไรอีกมั่วซั่วไปหมดเลย นะครับ ที่สำคัญที่สุดพี่ยูทูบเบอร์ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ จะต้องไม่ตอบโต้ เมื่อใดที่คุณตอบโต้เขาคุณกลายเป็นชุมชนอิทธิพลเมื่อไหร่ก็จะบอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นชุมชนอิทธิพลเพราะว่าลุงพลเองคุณยูทูบเบอร์ทุกคนคือคนที่อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือ YouTube ได้ป่ะครับพี่ เป็น YouTube ได้ป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใส่แมสเหรอคะ
ต้องใส่นะครับ
ใส่แมส
เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้ใช้ความรอบคอบความสงบในการดำเนินชีวิตไป
บอก
นะฮะ แล้วก็ผมก็ไม่รู้จะเตือนยังไงนะเพราะผมก็อยู่คนละที่ นะครับเอ้ยระวังหน่อยนะอย่างเงี้ยมันรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไอ้นิกกี้
นิกกี้
ระวังหน่อยนะโอเครู้เรื่อง
รู้เรื่อง
นะครับ คือฝ่ายตั้งรับกับฝ่ายบุกมันต่างกันนะเราไม่รู้จะ ตั้งรับยังไงบางทีบางอย่าง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ที่โดนกักตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีผมมองว่าเป็นเรื่องดีคือไม่ต้องออกมานะครับเป็นเรื่องดีกักตัวไว้เมื่อกี้ผมเข้าไปก็ปิดปาก นะฮะก็ แต่เห็นแกบอกแกตรวจมาแล้ว มีใบแพทย์แล้วว่าไม่มีอะไร นะครับไม่มีอะไรก็โอเคก็สบายใจส่วนหนึ่งแต่อย่างน้อยระเบียบก็คือระเบียบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องรอรีอานิดนึง จริงๆผมก็ไม่คิดทุกคนว่าผมอ้วนไหม
อ้วนค่ะ
ใช่ไหมบวมไหม
บวม
บวมกับอ้วนต่างกัน
อ้วนเหมือนกันนั่นแหละครับ
คือตอนนี้เนี่ยพอดี ผมก็เห็นรีอาก็มาติดต่อผมว่าทนายมาท้าทายผมเลย ไปหาผมที่บ้านนะ ทนายเอาไหม challenge กันอะไรเขา challenge ผมว่ารีอาสามารถลดน้ำหนักให้หมายถึงทำให้ทนายน้ำหนักลงได้อะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยจริงเปล่า ผมเมื่อเช้าชั่ง100 กิโลครับ ถ้าเป็นหมูย่างก็หมูย่างขนาดกำลังย่างกำลังปิ้งเลย
มาแล้ว
เมื่อเช้านี้เอามาพอดีเลย มาเอากล่องมาหน่อย พอดีผมเริ่มหยิบเดี๋ยวเอากล่องมาหน่อย
แล้วก็มานั่งที่แคบเนาะ
เอาผิดพันมาหน่อย ผมรับคำท้านะฮะวันนี้เดี๋ยวขอผิดพันหน่อย
คือ
จริงๆตอนนี้ผมมีน้ำหนักผมรู้สึกปวดหลัง
น้ำ
แล้วก็ปวดหัวเข่า
น้ำหนักก่อน
แต่ว่าน้ำหนักผมมันเยอะมากในการกดแล้วก็เนี่ยหนอกคอโคนยางคำมันก็ขึ้นเลย
ครับ
พอดีพวกพี่ๆเขา คิดยังไงไม่รู้ไปบ้านผม คิดยังไงไม่รู้ไปบ้านผมไปท้าผม
ทนายคะ
โอ้ย
น้าต้นของภาคกกอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับเขาก็บอกว่า ทนาย เอาไหมผมท้าเขาบอกเขาท้าผมว่า สองอันเนี้ย ภายใน10 วันเนี่ย หรือภายใน1 เดือนเนี่ยผมต้องน้ำหนักผมจะต้องหายไปสัก5 กิโล งานนี้คุณตั้มกับคุณตั้มแหละดูว่าใครจะหลอกกันนะ อย่าให้สมเกียรติผอมนะ อันนี้ผมก็ถามว่ามันคืออะไร ฟังแต่พี่มุนีพูดฟังแต่พี่ธนันพูดเฮ้ยดีอ่ะ ดีอ่ะซื้อเลยอะไรอะไรเราก็ไม่เข้าใจนะเราก็คุยเป็นชั่วโมงเลย อ๋อเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม นะครับเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็นพวกสมุนไพรผลไม้อะไรก็ว่าไป
อันนี้ทนายครับ FC รอท่านทนายพร้อมก่อน
ไม่
FC จะซื้อ
อ๋อมาเลย แต่ถ้าไม่ผอมรีอามีเรื่องนะ เอาผมพูดก่อนนะเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับสมเกียรติอะ ทุกท่านที่ดูคลิปอยู่นี่นะครับ เนี่ย วันนี้ ไปเหยียบถ้ำเสือท้าผมที่หน้าบ้าน ว่า